สวัสดีครับ วันนี้มาทดสอบก่อนส่งงานให้ลูกค้านะครับ เป็นชุด DC solarcell นะครับ เล็กๆ น่ารัก 25 แอมป์ นะครับ ตัวนี้ เอาไฟจากแผงครับ ลงมา ผ่าน ขั้วเรียบร้อย สมมุติว่าเราอยู่ที่แคมป์นะครับ ต่อ solarcell เข้าเรียบร้อยแล้ว นะครับ เปิดไปเรียบร้อย ตอนนี้แบตเต็มนะครับ เห็นว่ากระแสไม่วิ่งแล้วนะครับ แบตเต็ม ที่ 14.6 โวลต์นะครับ แบตเต็มแล้ว ปึ๊บ เรามาลองทดสอบเปิดใช้โหลดกันนะครับ ผ่านอินเวอร์เตอร์นะครับ เป็น พัดลมตัวใหญ่นะครับ แต่ว่าเป็น ตัว modify พัดลมก็จะร้องนะครับ แบบนี้ นะครับ แต่ของผมถ้าติดกล่องไปจะเป็นตัวเพียวไซนะครับ อันนี้ทดสอบนะครับ เห็นว่า กระแสวิ่งแล้วนะครับ มาทิ้งจาก 0.4 อันนี้เป็น 3 แอมป์แล้วนะครับ กระแสวิ่งแล้วครับโวลต์ก็ลดลงมาแล้ว นะครับกำลังชาร์จอยู่ นะครับ กินไปชาร์จไปนะครับ 3 แอมป์เพราะว่าแดด ไม่ค่อยมีครับ แดดครึ้มฟ้าครึ้มฝนจริงๆวิ่งประมาณ 5 แอมป์กว่าๆแผง ประมาณ 120 วัตต์ครับที่บ้านผม นะครับ เอาไว้ทดสอบ นะครับ เล็กๆแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้เลยนะครับ 5,900 บาท นะครับ ชุดเล็กน่ารักน่ารักนะครับ โอเค นี่จะเป็นด้านนอกนะครับ ที่ชาร์จก็จะมี power con ตอบเผื่อไว้ให้นะครับแล้วก็แจ็ค DC อีกหนึ่งจุดที่ชาร์จนะครับ สติกเกอร์ยังไม่ได้ติดนะครับเอามาทดสอบให้ลูกค้า อันนี้ก็เป็นวัดแบตนะครับ เปิด DC ปุ๊บนะครับ ไฟติดนะครับ มี ที่จุบบุหรี่1ตัวครับ USB 1ตัว แล้วก็ แจ็ค DC 1ตัวนะครับ ข้างหนึ่งก็จะมี2ข้างนะครับ balance เท่ากัน ครับ โอเคสวัสดีครับ สนใจก็ ครับติดต่อครับ PJELECTRICAL นะครับ 085-8622-644 ครับ แอดไลน์ก็เบอร์นี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ